สวัสดีครับ ด้วยความห่วงใยเพื่อนๆพนักงานและผู้รับเหมาทุกคน พวกเราบริษัท พี ที ที Tank Terminal จำกัด มีความตั้งใจที่จะแนะนำบริษัท รวมทั้งกฎระเบียบด้านความปลอดภัย และข้อควรปฏิบัติตัวเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน เพื่อที่เราจะได้ปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้องเมื่อเข้ามาในพื้นที่บริษัท ซึ่งจะป้องกันความเสี่ยงจากอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้ระหว่างการปฏิบัติงาน นั่นคือความปลอดภัยของทุกคนนั่นเองนะครับ พี ที ที Tank Terminal จำกัด บริษัทชั้นนำด้านธุรกิจคลังจัดเก็บผลิตภัณฑ์และท่าเทียบเรือ ที่นี่เพียบพร้อมด้วยศักยภาพในด้านต่างๆ ที่จะก้าวขึ้นไปเป็นผู้นำในคลังจัดเก็บผลิตภัณฑ์และท่าเทียบเรือระดับโลก และแน่นอนว่า การทำงานอย่างปลอดภัยนั้น คือนโยบายและวัฒนธรรมด้านความปลอดภัยที่สำคัญของพวกเราครับ
เรื่องนโยบายคุณภาพความปลอดภัยอาชีวนามัยและสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับเราตั้งเป้าหมายว่าจะไม่จะไม่เกิด lost time accident นะครับ เพราะเป้าหมายขั้นต้นนี้ก็คือ เจ็ด ล้านชั่วโมง วันนี้ทำได้มา หกจุดหนึ่ง ล้านชั่วโมงแล้วนะครับ นอกจากนี้เองเราก็เน้นเรื่องของระบบ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ไอ เอส โอ หนึ่งสี่พันหนึ่ง โอศาสตร์ หนึ่งแปดพันหนึ่ง มก หนึ่งแปดพันหนึ่ง นะครับ แล้วก็ ไอ เอส โอ ห้าหมื่นหนึ่ง เราเองก็ยัง implement ระบบ ซี เอส อาร์ ก็คือ ไอ เอส โอ สองหมื่นหกพัน ปีที่ผ่านมาเราก็ได้รับรางวัล อี ไอ เอ Monitoring Award ซึ่งเป็นการยืนยันว่า เราทำตาม มาตรฐานกฎหมายทุกอย่างนะครับ และก็นโยบายของบริษัทเองเนี่ย จะเป็นบริษัทที่ได้มาตรฐานสากลทุกระบบนะครับขณะนี้เองเรากำลัง implement ระบบ ที พี เอ็ม อยู่ แล้วก็ปีนี้นะครับเราก็จะเริ่มระบบ ที คิว เอ นะครับ แล้วก็คาดหวังว่า พนักงานของเรานะครับ และผู้รับเหมาทุกท่านที่มาที่เราจะทำงานอย่างปลอดภัยนะครับ และก็กลับไปสู่อ้อมกอดของครอบครัวและสังคมอย่างสวัสดิภาพทุกคนครับ
จากตัวอย่างอุบัติเหตุที่ผ่านมาหลาย ๆ ครั้งนั้น เกิดจากความรู้เท่าไม่ถึงการ ดังนั้นการแนะนำกฎระเบียบเบื้องต้นให้กับทุกคนก่อนจะเข้าพื้นที่ปฏิบัติงาน จึงเป็นสิ่งที่พวกเราต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก นอกจากกฎระเบียบเบื้องต้นที่พวกเราควรปฏิบัติตามแล้ว ยังมีข้อมูลจำเพาะของสารเคมีแต่ละประเภทที่เราควรรู้อีกด้วยนะครับ ในคลังจัดเก็บผลิตภัณฑ์และท่าเทียบเรือมีสารเคมีหลักๆ คือ แอมโมเนียแอคริโลไนทริล เมทิลเมทาไครเลต โพรไพลีน แอล พี จี และซัลฟิวริกแอซิด ซึ่งเราสามารถทราบข้อมูลจำเพาะและระดับความอันตรายของสารเคมีได้จาก เอ็น เอฟ พี เอ Code นั่นเองครับ สี่เหลี่ยมพื้นสีแดงหมายถึงความไวไฟ สี่เหลี่ยมพื้นสีเหลืองหมายถึงความไวต่อปฏิกิริยา สี่เหลี่ยมพื้นสีน้ำเงินหมายถึงอันตรายต่อสุขภาพ สี่เหลี่ยมพื้นสีขาวหมายถึงข้อควรระวังพิเศษ ส่วนตัวเลข ศูนย์ถึงสี่ แสดงถึงระดับอันตราย ยิ่งตัวเลขสูงๆ นั่นหมายความว่ามีระดับอันตรายสูงมากครับ
เบื้องต้นพนักงานต้องทราบก่อนว่า ถังที่เก็บนะครับ ที่เราทำงานอยู่เนี่ยเป็นถังสารเคมีอะไรนะครับ โดยดูจาก เอส ดี เอส ซึ่งติดไว้ที่หน้างานนะครับ ซึ่งใน เอส ดี เอส จะบอกว่าเก็บสารอะไรนะครับ อันตรายจากสารนั้นมีอะไรบ้างนะครับ เวลาที่เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้น หรือเวลาที่เราสัมผัสต้องทำยังไงนะครับ โดย ข้อมูลเบื้องต้นเลยเวลาที่เราสัมผัสสารเคมีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโดนที่ตาหรือผิวหนัง ก็คือเราต้องไปล้างด้วยน้ำสะอาดนะครับ อย่างน้อย สิบห้า นาที บริษัทของเราเนี่ยก็จะมี shower นะครับประจำอยู่ในแต่ละจุดอยู่แล้ว เราก็สามารถที่จะ ใช้ตรงนี้ได้นะครับเพื่อลดความรุนแรงของสารเคมีที่สัมผัสเรานะครับ
ก่อนอื่นขอแนะนำการแบ่งเขตพื้นที่ภายในบริษัทก่อนนะครับ ซึ่ง พี ที ที Tank ของเราได้แบ่งพื้นที่ออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆ คือ พื้นที่ทั่วไปได้แก่พื้นที่ด้านนอกฝั่งอาคารสำนักงาน และพื้นที่ควบคุมได้แก่ พื้นที่คลังเก็บผลิตภัณฑ์และท่าเทียบเรือ และนี่ก็คือกฎระเบียบเบื้องต้นที่เราควรรู้ก่อนเข้าพื้นที่ปฏิบัติงานเพื่อความปลอดภัยครับ อันดับแรกคือผู้รับเหมาและผู้มาติดต่อทุกคน ต้องแลกบัตรที่ป้อมรปภ จี หนึ่ง เท่านั้น และแจ้งวัตถุประสงค์ที่ท่านเข้ามาติดต่อกับเจ้าหน้าที่รปภก่อนที่จะเข้ามาในเขตพื้นที่บริษัท และติดบัตรแสดงตนให้เห็นชัดเจน ซึ่งบัตรแสดงตนของ พี ที ที Tank มี สี่ ประเภท คือ ประเภทที่ หนึ่ง บัตร Visitor ใช้สำหรับผู้มาติดต่อครั้งแรก ประเภทที่ สอง บัตร Temporary ใช้สำหรับผู้มาเยี่ยมชมท่าเทียบเรือ และคลังจัดเก็บผลิตภัณฑ์ และผู้มาเยี่ยมชมนั้นต้องผ่านการอบรมความปลอดภัยเบื้องต้นก่อนทุกครั้ง ประเภทที่ สาม บัตรผู้รับเหมาประจำปี ใช้สำหรับผู้รับเหมาที่เข้ามาปฏิบัติงานในเขตพื้นที่บริษัท ซึ่งบัตรนี้จะมีอายุ หนึ่ง ปี และกรณีบัตรหมดอายุ ผู้รับเหมาต้องฝึกอบรมใหม่ เพื่อทาง พี ที ที Tank จะได้ออกบัตรผู้รับเหมาประจำปีให้ใหม่ และหากตรวจสอบพบว่าผู้รับเหมาท่านใดยังใช้บัตรหมดอายุอยู่ ผู้รับเหมาท่านนั้นจะถูกลงโทษทางวินัย อาจถึงขั้นห้ามเข้ามาในเขตพื้นที่บริษัทอีก ประเภทที่ สี่ บัตรพนักงาน ใช้สำหรับพนักงาน พี ที ที Tank หลังจากท่านฝึกอบรมด้านความปลอดภัยเรียบร้อยแล้ว ท่านต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ของ พี ที ที Tank ที่ท่านได้ติดต่อไว้ เพื่อพาท่านไปยังจุดปฏิบัติงาน และเมื่อทุกครั้งที่ท่านต้องผ่านเข้าออกประตู จี สอง บี ท่านต้องลงชื่อที่ป้อมรปภ จี สอง ทุกครั้ง ข้อ สอง พนักงานและผู้รับเหมาทุกคนต้องแต่งกายและสวมใส่อุปกรณ์ความปลอดภัยส่วนบุคคล ตามกฎความปลอดภัยของ พี ที ที Tank และถูกต้องตามลักษณะของงาน เช่น งานเชื่อม งานที่สูง งานที่อับอากาศเป็นต้น โดยขั้นต่ำต้องสวมใส่เสื้อแขนยาว กางเกงขายาว หมวกนิรภัย รองเท้านิรภัย แว่นตานิรภัย ข้อ สาม ห้ามนำวัสดุอุปกรณ์ที่ก่อให้เกิดประกายไฟ เช่น บุหรี่ ไฟแช็ก โทรศัพท์ ไฟฉาย กล้อง เป็นต้น เข้าเขตคลังผลิตภัณฑ์และท่าเทียบเรือ ยกเว้นได้รับอนุญาตตามระเบียบ และห้ามสูบบุหรี่ในเขตคลังผลิตภัณฑ์และท่าเทียบเรือ เพื่อป้องกันการเกิดเพลิงไหม้หรือระเบิด ข้อ สี่ ห้ามยานพาหนะที่ใช้เชื้อเพลิงเบนซิน ก๊าซ แอล พี จี และก๊าซ เอ็น จี วี ทุกชนิดเข้าเขตคลังผลิตภัณฑ์และท่าเทียบเรือ และยานพาหนะต้องผ่านการตรวจสอบสภาพจากซ่อมบำรุง และต้องขออนุญาตการทำงานก่อให้เกิดความร้อนหรือประกายไฟ หรือ Hot Work ก่อนนำรถเข้าทุกครั้ง พร้อมติดสติกเกอร์ให้เห็นชัดเจน ซึ่งสติกเกอร์แบ่งออกเป็นสี่สีคือ สติกเกอร์สีเขียว อนุญาตให้ใช้ได้ช่วงเดือนมกราคมถึงมีนาคม สติกเกอร์สีเหลือง อนุญาตให้ใช้ได้ช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายน สติกเกอร์สีแดง อนุญาตให้ใช้ได้ช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน และสติกเกอร์สีน้ำเงิน อนุญาตให้ใช้ได้ในช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคม ข้อ ห้า ต้องสวมอุปกรณ์ป้องกันประกายไฟที่ท่อไอเสียของยานพาหนะทุกคัน ก่อนเข้าเขตคลังผลิตภัณฑ์และท่าเทียบเรือ ข้อ หก วิทยุสื่อสารจะต้องเป็นประเภทป้องกันการระเบิด ข้อ เจ็ด ต้องขอใบอนุญาตการทำงานตามประเภทที่กำหนดก่อนเริ่มงานทุกครั้ง ข้อ แปด ห้ามถ่ายภาพในเขตคลังผลิตภัณฑ์และท่าเทียบเรือ ยกเว้นได้รับอนุญาตตามระเบียบ และกล้องถ่ายรูปต้องได้รับการตรวจสอบและติดสติ๊กเกอร์จากหน่วยงานความปลอดภัย ซึ่งมีอายุ หก เดือน ข้อ เก้า การนำของเข้า ออกจากบริษัทต้องมีใบอนุญาตนำของเข้า ออก และมีผู้เกี่ยวข้องลงนามอนุมัติเท่านั้น ข้อ สิบ ห้ามยกวัสดุอุปกรณ์ใดๆ ข้ามท่อ ถังเก็บผลิตภัณฑ์ และหรืออุปกรณ์ใดๆ โดยเด็ดขาด เพราะจะทำให้ท่อ ถังเก็บผลิตภัณฑ์ หรืออุปกรณ์ได้รับความเสียหาย เว้นแต่ได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ของ พี ที ที Tank เท่านั้น ข้อ สิบเอ็ด งานยกวัสดุอุปกรณ์ที่มีความเสี่ยงสูง ต้องจัดทำเอกสาร Lifting Plan และได้รับอนุมัติจากผู้รับผิดชอบก่อนเริ่มงาน ข้อ สิบสอง ห้ามกองวัสดุใดๆบนท่อ โครงสร้าง ทางเดิน ยกเว้นได้รับอนุญาตจาก พี ที ที Tank เท่านั้น ข้อ สิบสาม ห้ามจอดยานพาหนะหรือกองวัสดุสิ่งของกีดขวางหัวจ่ายน้ำดับเพลิง ไฮเดรน และเส้นทางฉุกเฉินโดยเด็ดขาด ข้อ สิบสี่ ห้ามขับยานพาหนะเกินความเร็วที่กำหนด ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ข้อ สิบห้า ห้ามเหยียบหรือเดินบนท่อ วาล์ว หรืออุปกรณ์ทุกชนิด ข้อ สิบหก ห้ามใช้ทรัพย์สินใดๆของ พี ที ที Tank เช่น ไนโตรเจน น้ำ ไฟฟ้า โดยไม่ได้รับอนุญาต ข้อ สิบเจ็ด ทิ้งขยะในถังขยะที่จัดเตรียมไว้ และทิ้งตามประเภทขยะที่ระบุไว้ที่ถังขยะ ซึ่งถังขยะแบ่งออกเป็น สาม ประเภทดังนี้ ถังขยะสีเขียว หมายถึง ขยะย่อยสลายได้ เช่น เศษอาหาร เศษใบตอง เศษใบไม้ เป็นต้น ถังขยะสีเหลือง หมายถึง ขยะรีไซเคิลได้ เช่น ขวดแก้ว ขวดพลาสติก กล่องนม เป็นต้น ถังขยะสีแดง หมายถึง ขยะอันตราย เช่น ถ่านไฟฉาย หลอดไฟ น้ำยาล้างห้องน้ำ เป็นต้น ข้อ สิบแปด ทุกคนต้องปฏิบัติไม่ให้มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม โดยต้องแยกของเสียธรรมดา กับของเสียปนเปื้อนสารเคมี และกำจัดตามระเบียบที่กำหนด ซึ่งผู้รับเหมาต้องทำการติดต่อเจ้าหน้าที่ของ พี ที ที Tank ทุกครั้งที่มีการนำของเสียมาเก็บที่อาคารเก็บของเสีย หรือมีการนำออกจากบริเวณโรงงาน ข้อ สิบเก้า ถังก๊าซสำหรับงานเชื่อมทุกประเภท ต้องใส่อุปกรณ์ป้องกันไฟย้อนกลับ สวมฝาครอบเมื่อไม่ใช้งาน จัดเก็บ การใช้งาน และการเคลื่อนย้าย ต้องดำเนินการให้เป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัย ข้อ ยี่สิบ ตู้ไฟฟ้าย่อยของผู้รับเหมา ต้องมีอุปกรณ์ป้องกันไฟช็อต ไฟดูด ต่อสายกราว และล็อกกุญแจตลอดเวลา เพื่อป้องกันการต่อไฟฟ้าโดยผู้ไม่ได้รับอนุญาต ข้อ ยี่สิบเอ็ด เครื่องกำเนิดไฟฟ้าต้องต่อสายกราว และตรวจสอบวัดค่าให้ได้ตามมาตรฐาน ซึ่งอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิดก่อนนำเข้ามาใช้งานในเขตพื้นที่บริษัทต้องนำไปตรวจสอบสภาพกับหน่วยงานซ่อมบำรุงของ พี ที ที Tank และติดสติ๊กเกอร์ก่อนทุกครั้ง ซึ่งสติ๊กเกอร์มีสี่สีคือ สติ๊กเกอร์สีเขียว อนุญาตให้ใช้ได้ในช่วงเดือนมกราคมถึงมีนาคม สติ๊กเกอร์สีเหลือง อนุญาตให้ใช้ได้ในช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายน สติ๊กเกอร์สีแดง อนุญาตให้ใช้ได้ในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน และสติ๊กเกอร์สีน้ำเงิน อนุญาตให้ใช้ได้ในช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคม ข้อ ยี่สิบสอง ให้ใช้อุปกรณ์ควบคุมแรงดัน Regulator ให้เหมาะสมกับงานแต่ละประเภทเพื่อป้องกันการระเบิด ข้อ ยี่สิบสาม ห้ามเล่นการพนัน ห้ามนอนพักและหยอกล้อในพื้นที่การทำงาน เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้ ข้อ ยี่สิบสี่ ห้ามพกพาอาวุธ วัตถุระเบิด หรือสิ่งของต้องห้ามตามกฎหมาย ข้อ ยี่สิบห้า ห้ามนำเข้าหรือเสพสารเสพติด ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือของมึนเมาในพื้นที่ ทั้งนี้ พี ที ที Tank จะมีการสุ่มตรวจสารเสพติดทุกเดือน ข้อ ยี่สิบหก การทำงานบนที่สูง ต้องจัดทำโครงสร้างรองรับตามกฎหมาย หรือนั่งร้านให้มั่นคงแข็งแรง และผ่านการตรวจสอบพร้อมติดสติ๊กเกอร์ก่อนเริ่มงาน และการทำงานบนที่สูงเกิน สอง เมตรขึ้นไป ต้องสวมใส่เข็มขัดนิรภัยชนิดเต็มตัว ข้อ ยี่สิบเจ็ด งานขุดที่มีความเสี่ยง ต้องมีอุปกรณ์ป้องกันการพังทลาย และมีทางขึ้นลงอย่างเพียงพอ และข้อสุดท้าย ผู้ฝ่าฝืนกฎความปลอดภัยของ พี ที ที Tank จะต้องถูกลงโทษ อาจถึงขั้นห้ามเข้าเขตคลังผลิตภัณฑ์และท่าเทียบเรือ นอกจากกฎระเบียบเบื้องต้นที่พวกเราควรปฏิบัติตามเพื่อความปลอดภัยแล้ว ผู้รับเหมายังต้องดำเนินการขออนุญาตทำงานในเขตพื้นที่โรงงาน ซึ่งระบบใบอนุญาตการทำงานของ พี ที ที Tank นั้นมี หก ประเภทด้วยกัน คือ ประเภทที่ หนึ่ง ใบอนุญาตทำงานทั่วไป Co-work Permit ใช้กับงานทุกประเภทในพื้นที่บริษัท รวมทั้งงานบนที่สูง ซึ่งเป็นงานที่ไม่มีความร้อนและประกายไฟจากเครื่องจักร หรือเครื่องมือที่นำมาใช้งาน ประเภทที่ สอง ใบอนุญาตในการทำงานที่มีความร้อน ประกายไฟ แ Hot Work Permit ใช้กับงานที่มีแหล่งความร้อน สะเก็ดไฟ ประกายไฟจากเครื่องจักร เครื่องมือใช้งาน เช่น งานเชื่อม งานตัด งานเจีย การนำรถเข้าเขตคลังผลิตภัณฑ์และท่าเทียบเรือ เครื่องจักรทุกประเภท การใช้กล้องถ่ายรูป เป็นต้น ประเภทที่ สาม ใบอนุญาตในการทำงานในที่อับอากาศ Confined Space Entry Permit ใช้สำหรับการทำงานในที่อับอากาศ ซึ่งหมายถึงพื้นที่ซึ่งมีทางเข้าออกจำกัด และมีการระบายอากาศไม่เพียงพอ ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพของผู้ปฏิบัติงานได้ เช่น ทำงานในถัง หอกลั่น เตาเผา บ่อ หลุมลึก เป็นต้น ทั้งนี้ในงานที่อับอากาศจะต้องมีบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมด สี่ ผู้ ได้แก่ ผู้อนุญาต ผู้ควบคุม ผู้ช่วยเหลือ และผู้ปฏิบัติงาน ซึ่งทั้งสี่ผู้ต้องผ่านการอบรมตามกฎหมาย และผู้ปฏิบัติงานต้องผ่านการตรวจร่างกายตามที่กฎหมายกำหนดด้วย ประเภทที่ สี่ ใบอนุญาตในการทำงานใช้รังสี Radiography Test Work Permit ใช้สำหรับการทำงานในการใช้อุปกรณ์กำเนิดรังสี ในการตรวจสอบแนวเชื่อมของท่อ ถัง หรืออุปกรณ์อื่น ๆ ประเภทที่ ห้า ใบอนุญาตในการทำงานขุด Excavation and Electrical Work Permit ใช้สำหรับการทำงานในงานที่มีการขุดที่มีความลึกตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า เมตรขึ้นไป และงานที่เกี่ยวกับระบบไฟฟ้า งานท่อใต้ดินทั้งหมดของ พี ที ที Tank Terminal จำกัด และประเภทที่ หก ใบอนุญาตในการทำงานประดาน้ำ ใช้สำหรับการทำงานในงานทะเล เช่น การดำน้ำตรวจสอบอุปกรณ์หน้าท่าเทียบเรือ ใบอนุญาตทำงานของ พี ที ที Tank มีข้อกำหนดทั่วไปดังนี้ หนึ่ง ขอแบบฟอร์มใบอนุญาตทำงานได้ที่ ซี ซี อาร์ และต้องยื่นขอใบอนุญาตก่อนทำงานหนึ่งวัน ยกเว้นงานเร่งด่วนหรือฉุกเฉินที่ไม่สามารถวางแผนล่วงหน้าได้ สอง ใบอนุญาตแต่ละประเภทจะมีอายุการทำงานระหว่าง แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา และหากต้องการต่ออายุการทำงาน ต้องยื่นต่ออายุก่อนเวลา สิบเก้านาฬิกา สาม ใบอนุญาตการทำงานจะมีอายุใช้ได้ไม่เกินวันต่อวันเท่านั้น เมื่อต้องการทำงานต่อ ต้องมาติดต่อขอใหม่ สี่ ใบอนุญาตทำงานทุกประเภทจะหมดอายุทันทีเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน หรือเมื่อทำผิดกฎความปลอดภัย ห้า ต้องเก็บใบอนุญาตทำงานไว้ที่หน้างานตลอดเวลา และอย่าให้ชำรุดสูญหาย หก ต้องนำใบอนุญาตการทำงานมาปิดทุกครั้ง มิฉะนั้นจะไม่อนุญาตให้เปิดใหม่ และ เจ็ด ใบอนุญาตการทำงานที่มีความร้อนและประกายไฟ และใบอนุญาตการทำงานที่อับอากาศ ต้องทำการตรวจวัดก๊าซในบริเวณที่ทำงาน และบริเวณใกล้เคียงทุกครั้ง และระหว่างการทำงาน หรือตามระยะเวลาที่กำหนดให้ ทั้งนี้ใบอนุญาตทำงานแต่ละประเภทในหนึ่งชุดจะมีทั้งหมด สาม แผ่น โดยแผ่นที่หนึ่งต้นฉบับให้ติดไว้ที่หน้างาน สำเนาที่หนึ่งให้เก็บไว้ที่ผู้อนุญาต และสำเนาที่สองให้เก็บไว้ที่ผู้ขออนุญาต ซึ่งใบอนุญาตทำงานต้องมีลายเซ็นครบถ้วนของผู้อนุญาต ผู้ขออนุญาต ผู้ควบคุมงาน และผู้ตรวจสอบ จึงจะถือว่าใบอนุญาตทำงานนั้นสมบูรณ์ ผู้รับเหมาจึงจะสามารถปฏิบัติงานได้ ทั้งนี้ผู้รับเหมาทุกท่านต้องปฏิบัติตามป้ายสัญลักษณ์เพื่อความปลอดภัยอย่างเคร่งครัด ป้ายสัญลักษณ์ความปลอดภัยสีแดง หมายถึง อันตราย ห้าม หยุด เช่นห้ามเข้า ป้ายสัญลักษณ์ความปลอดภัยสีน้ำเงิน หมายถึง บังคับ ชี้แนะ เช่น ต้องสวมหมวกนิรภัย ป้ายสัญลักษณ์ความปลอดภัยสีเหลือง หมายถึง เตือนให้ระวัง หลีกเลี่ยง เช่นระวังลื่น ป้ายสัญลักษณ์ความปลอดภัยสีเขียว หมายถึง ปลอดภัย เช่น ทางออก และเมื่อเกิดอุบัติเหตุให้ท่านดำเนินการดังต่อไปนี้ หนึ่ง เมื่อพบเห็นอุบัติเหตุหรือเหตุการณ์ผิดปกติ ให้แจ้งต่อผู้ควบคุมงานหรือเจ้าของพื้นที่ทันที พิจารณาใช้และกรอกแบบรายงานอุบัติเหตุ ส่งให้ผู้บังคับบัญชาตามสายงานทุกครั้ง สอง ในกรณีเกิดอุบัติเหตุที่มีการบาดเจ็บ ให้หัวหน้างานหรือผู้ควบคุมงานนำผู้บาดเจ็บส่งสถานพยาบาลประจำบริษัท หรือติดต่อเจ้าหน้าที่ความปลอดภัย โทร แปดหนึ่งเก้าหนึ่ง สาม ผู้รับเหมาและผู้มาติดต่อต้องเข้าร่วมดำเนินการสอบสวนกับเจ้าหน้าที่ของบริษัทเพื่อหาสาเหตุและกำหนดการแก้ไขป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุลักษณะนี้เกิดขึ้นอีก โดยต้องทำการสอบสวนภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การแก้ไขหรือการป้องกันอุบัติเหตุจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อนที่จะเริ่มงานได้ใหม่ และ สี่ กรณีพบเห็นอุบัติเหตุที่มีไฟไหม้เล็กน้อย ให้ใช้ถังดับเพลิงบริเวณข้างเคียงฉีดดับ ถ้าใช้ถังดับเพลิงเป็น และรีบรายงานหรือแจ้งผู้เกี่ยวข้องเป็นลำดับต่อไป ในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน เราสามารถแบ่งได้เป็น สาม ประเภท ประเภทแรกคือ มีเพลิงไหม้ ประเภทที่สองคือ สารเคมีรั่วไหล และประเภทสุดท้ายคือ ภัยคุกคาม ซึ่งภัยคุกคามจะแบ่งออกเป็น สี่ ระดับ คือ ระดับที่หนึ่ง สีเขียว หมายถึง สภาวะความเสี่ยงต่ำ ระดับที่สอง สีเหลือง หมายถึง สภาวะความเสี่ยงปานกลาง ระดับที่สาม สีส้ม หมายถึง ระดับความเสี่ยงสูง และระดับที่สี่ สีแดง หมายถึง สภาวะความเสี่ยงรุนแรง สำหรับเสียงสัญญาณแจ้งเหตุภาวะฉุกเฉินนั้นมีสามเสียงดังนี้ หนึ่ง สัญญาณดังยาวต่อเนื่อง คือสัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้ สอง เสียงไซเรน คือสัญญาณแจ้งเหตุสารเคมีรั่วไหล และ สาม คือสัญญาณปลอดภัย ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ที่นี่เขาจะมีการทดสอบสัญญาณแจ้งเหตุฉุกเฉินกันทุกวันพุธในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสามนาฬิกา ถ้าได้ยินประกาศและสัญญาณเตือนในช่วงเวลานั้นก็อย่าตกใจนะครับ แต่หากเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นจริงๆ เราสามารถปฏิบัติตามคำแนะนำดังนี้ โดยให้ผู้พบเห็นเหตุการณ์กดไฟเบรกกลาสหรือปุ่มแจ้งสัญญาณ และแจ้งหัวหน้างานให้รับทราบ หรือโทรศัพท์ฉุกเฉินที่เบอร์ แปดหนึ่งเก้าหนึ่ง หลังจากได้ยินเสียงสัญญาณฉุกเฉิน ให้พนักงาน ผู้รับเหมา และผู้เยี่ยมชมทุกคนหยุดการทำงานและกิจกรรมทั้งหมด รอฟังประกาศและอพยพไปยังจุดรวมพลที่ทางบริษัทกำหนดไว้
ประกาศเหตุฉุกเฉิน ขณะนี้ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้บริเวณ บี สองเจ็ดศูนย์หนึ่ง โพรพิลีนแทงก์ ขอให้ทีมฉุกเฉินรายงานตัวที่บริเวณศูนย์อำนวยการเหตุฉุกเฉิน ห้อง ซี ซี อาร์ และขอให้ทุกท่านอยู่ในความสงบจนกว่าจะได้ประกาศแจ้งต่อไป
เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินในพื้นที่ปฏิบัติงานของบริษัท พี ที ที Tank เราสามารถไปรวมตัวกันที่จุดรวมพลได้ สาม จุด จุดแรกคือ ถนนด้านหน้าบริษัท จุดที่สองคือ โรงจอดรถ และจุดสุดท้ายหน้าอาคารพอร์ตคอนโทรล แต่ถ้าหากเกิดสารเคมีรั่วไหลอย่างรุนแรง ทุกคนจะต้องอพยพไปยังสวนภูมิรักษ์ ทั้งนี้ในระหว่างเกิดเหตุฉุกเฉินห้ามใช้วิทยุหรือโทรศัพท์ภายในโรงงาน ติดต่อออกสู่หน่วยงานภายนอก เพื่อขอความช่วยเหลือ หรือตอบข้อซักถามของผู้ไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ดังกล่าว ที่อาจสอบถามเข้ามา และระหว่างนั้น พยายามใช้วิทยุหรือโทรศัพท์ให้น้อยที่สุด ห้ามพูดหรือรายงานข้อความใดๆ ที่เกี่ยวกับสถานการณ์ฉุกเฉินในโรงงานผ่านระบบสื่อสารดังกล่าว ทั้งนี้ เพราะทางทีมควบคุมภาวะเหตุฉุกเฉิน จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์เหล่านั้นในขณะนั้นเพื่อป้องกันการผิดพลาดในการสื่อสาร ซึ่งอาจจะเป็นผลร้ายแรงต่อทางโรงงานได้
ให้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นพนักงานผู้รับเหมาหรือผู้เยี่ยมชมก็ดีมีความตระหนักถึงความปลอดภัยนะครับความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะก่อให้เกิดพยานอันตรายอย่างใหญ่หลวงได้ซึ่งอาจจะหมายถึงการบาดเจ็บสาหัสหรือกระทั่งถึงกับสูญเสียชีวิตนะครับหรือทรัพย์สินสูญเสียอย่างมากมายครับก็อย่างอย่างที่เรียนให้ทราบไปแล้วนะครับเรื่องความปลอดภัยเนี่ยเป็นหน้าที่ของทุกๆคนและก็ทุกๆระดับไม่ใช่หน้าที่ของบุคคลใดบุคคลหนึ่งเพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยของพวกเราเองซึ่งเชื่อว่าทุกคนคงอยากมาทำงานและกลับไปบ้านครบสามสิบสองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นหน้าที่ของทุกๆคนที่จะต้องช่วยเหลือกันนะเมื่อเห็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องก็จะต้องช่วยกันชี้แนะตักเตือนทำในสิ่งที่ถูกต้องครับ
หากเรามีความรู้ความเข้าใจในวิธีการปฏิบัติงานอย่างปลอดภัย เราก็สามารถลดความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุได้แล้วครับ แต่ที่สำคัญก็คือ ถึงแม้เราจะรู้ดีอยู่แล้ว ก็ไม่ควรประมาท เพราะพฤติกรรมความปลอดภัยควรจะพัฒนาไปพร้อมๆ กับความรู้และความคิดนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านทำงานในโรงงานของเราด้วยความปลอดภัย สวัสดีครับ